สวัสดีค่ะ แพรวอีซูซูลำปางค่ะ แพรวเป็นเซลล์นะคะ ประจำอยู่ที่สาขาไฮเวย์ข้างบิ๊กซีลำปาง หาแพรวง่ายนิดเดียวนะคะ สาขาที่แพรวประจำอยู่ติดกับบิ๊กซีลำปางนี่เอง และด้านหน้าสาขาที่แพรวประจำอยู่ก็คือแมคโครลำปาง ส่วนด้านหลังนะคะก็คือขนส่งจังหวัดลำปาง ไม่ว่าคุณจะมาจากอำเภออะไรจังหวัดไหน มาอยู่ที่นี่แล้วถ้าอยากจะรู้ว่ารถอีซูของเราตัวใหม่ล่าสุดหน้าตาเป็นยังไง ราคาโปรโมชั่นดีๆ มีอะไรให้คุณได้ดูบ้างก็เรียนเชิญเข้ามาชมรถได้ที่โชว์รูม และที่นี่เรายังมีรถทดลองขับให้คุณทดลองขับ ไม่ว่าจะเป็นรถ MU-X หรือว่ารถกระบะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง1,900เครื่อง 3,000 หรือว่าเครื่อง 2,200 ถ้าคุณอยากจะรู้ว่ารถอีซูของเราเครื่อง1,900ขับแล้วจะแรงขนาดไหน เครื่อง 3,000 ขับแล้วจะมันขนาดไหน และเครื่อง 2,200 ขับแล้วจะเป็นยังไง ก็เรียนเชิญเข้ามาทดลองขับได้ที่โชว์รูม ถ้าคุณไม่สะดวกเข้ามาบอกแพรวเดี๋ยวแพรวจะนำรถทดลองขับไปให้คุณทดลองขับถึงที่เลยทีเดียว แล้ววันนี้มาดูนะคะว่าเจ้าตัวข้างหลังแพรวเนี่ยคือตัวไหนโปรโมชั่นดีๆเขามียังไง และที่สำคัญก็คือใครเป็นเจ้าของเจ้าของเขาเจอแพรวได้ยังไงอาชีพอะไรปะไปดูกันค่ะสำหรับตัวนี้นะคะก็คือ Mu-X Ultimate นะคะ เจ้าตัวนี้เป็นตัวท็อปรุ่นทั่วไปนะ รถ Mu-X ของเราเนี่ยจะแบ่งได้เป็น 2 กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกก็คือเป็นรุ่นทั่วไปนะคะ ก็คือเรียบๆแบบนี้เลย คุณสามารถเลือกได้ก็มี 3 ตัวให้คุณได้เลือก ก็มีตั้งแต่ตัว Active นะราคาเริ่มต้นล้านต้นๆนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวกลางก็เป็นตัว Elegant นะคะล้าน429แล้วก็ตัวท็อปคือตัวนี้นะคะ เรียกว่า Ultimate นะจ๊ะ และอีกตัวนะคะก็จะเป็นตัว RS รุ่นพิเศษนะ RS เนี่ยเราเรียกว่ารุ่นพิเศษ แต่ว่าตัวนี้เราเรียกว่ารุ่นทั่วไป รุ่นทั่วไปมี 3 เกรดให้คุณได้เลือก แต่รุ่นพิเศษมีแค่รุ่นเดียวก็คือ RS เท่านั้นนะ RS ภายในจะเป็นสีดำนะ และหลังคาจะเหมือน wrap ดำมาด้วยนะคะ จะเป็นรถสี two-tone นะ และล้อแม็กของเขาจะเป็นล้อแม็กลายเฉพาะของ RS นะคะ RS เนี่ยจะเน้นความสปอร์ตด้วยนะคะ ความหรูหรามาพร้อมความสปอร์ต แต่สำหรับรุ่นทั่วไปนะคะก็จะมาในรูปแบบความเรียบแต่หรูสำหรับคนที่ชอบสปอร์ตก็ต้องเลือกเป็น RS RS ก็มีให้เลือกทั้งเครื่อง 2002 แล้วก็เครื่อง 3,000 นะสำหรับตัวนี้นะคะก็มีให้เลือกตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยก็เป็น 2002 แล้วก็เครื่อง 3,000 นะคะ แต่คันที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้คือเครื่อง 1,900 ค่ะ นี่ยังมีลูกค้านะคะที่นิยมใช้เครื่อง 1,900 อยู่นะจ๊ะ เดือนนี้ก็เป็นเดือนเมษาแล้วนะคะ ลูกค้ายังรับเป็นเครื่อง 1,900 อยู่ เพราะงั้นนะแพรบอกได้เลยว่าใครนะคะที่กำลังมองหาเครื่อง1,900ส่วนลดจุกๆนะคะเครื่อง1,900เราก็ยังมีให้คุณได้เลือก ทักมาหาแพรได้นะคะ ว่าตอนนี้เหลือคันไหนรุ่นไหนในสต็อกบ้างนะคะ ถ้าเป็น Ultimate ของ Mu-X ของเราเนี่ยคันนี้เป็นคันสุดท้ายแล้วนะ ตัวที่เป็นตัวท็อปนะคะแตกต่างจาก 2002 ก็แค่เครื่องยนต์นะคะสำหรับตัวนี้นะพวงมาลัยไฟฟ้าติดมาให้เรียบร้อยแล้วขับง่ายสบายมากๆนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ ลูกค้ามาเห็นแล้วชอบมากล้อแม็กนะคะ เป็นลายล้อแม็กของลาย Ultimate เลย 2002 ก็ลายนี้นะทุกคนนะ1,900ก็ลายนี้นะคะลายเขาสวยมากๆเลย อันนี้ก็คือลายเฉพาะนะ เฉพาะรุ่นของเขาของ Ultimate นะ ถ้าเป็น Elegant นะก็จะเป็นอีกลายหนึ่ง ถ้าเป็น Active ก็จะเป็นอีกลายหนึ่งนะ ตัวนี้เป็นล้อแม็กขอบ 20 นะคะทุกคนนะสำหรับตัวนี้นะคะ สเปคยางของเขามาที่ 265/50 R20 นะ ล้อแม็กขอบ 20 นะจ๊ะทุกคนนะลายสวยมากคือแพรวชอบนะคะล้อแม็กลายนี้นะสวยนะแพรว่านะ เท่ดีอะ ล้อแม็กดูล้ำมากเลยก็สำหรับยางก็เช่นเคยนะคะเป็น Bridgestone นะจ๊ะยางของเราเนี่ยนะคะรับประกันจากผู้ผลิตที่2ปีหรือ 50,000 กิโลเมตรนะคะไม่ว่าคุณจะออกตัว 1,900 ตัว 2,200 นะคะณวันที่คุณมารับรถ warranty เรานะเริ่มให้ตั้งแต่วันที่คุณรับรถนะจ๊ะไม่ใช่ว่าเห็นว่าเครื่อง 1,900 เนี่ยมันออกมาตั้งแต่ 2-3 เดือนที่แล้วเขาจะถูกประกันตั้งแต่ 2-3 เดือนที่แล้วไม่ใช่นะคะเขารับประกันณวันที่คุณออกรถนะไม่ว่าคุณจะซื้อรถที่ไหนก็ตามนะอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลนะคะให้กับคุณได้รู้ว่าคุณไม่ต้องกลัวนะคะเห็นว่ารถ 1,900 เนี่ยมันออกมานานแล้วนานกว่าเครื่อง 2,200 ตั้ง 2-3 เดือนกลัวว่าการรับประกันของเขาจะหมดเร็วไม่ใช่เขารับประกันณวันที่คุณออกรถนะจ๊ะนี่ตัวนี้คือตัวท็อปแล้วนะสำหรับรุ่นทั่วไปนะคะนี่ อัลติเมทไฟหน้าโปรเจคเตอร์ติดให้จากโรงงานนะคะอยู่ในโคมเดียวกันกับไฟหรี่ไฟ daylight นะคะแล้วก็ไฟตัดหมอกนะเป็น LED นะคะเป็นไฟแสงสีขาวนะจ๊ะทุกคนนะตัวนี้เซ็นเซอร์มา4จุดนะคะนี่เซ็นเซอร์เขานะ นี่นะคะ1จุด2จุด3จุด4จุดนะคะถ้าเป็นตัว Ultimate ของเราเนี่ยมีกล้องคู่หน้าติดมาให้นะนี่นะคะตัวนี้ก็คือเอาไว้จับสัญญาณนะคะเวลารถจะออกนอกเลนเขาก็เตือนพร้อมกับดึงเข้าเลนด้วยนะจ๊ะนี่เนี่ยถ้าเป็นตัว Ultimate แล้วก็รุ่น RS เนี่ยจะมีกล้องคู่หน้าแบบนี้ติดมาให้นี่ไม่ใช่กล้องบันทึกภาพหน้านะคะทุกคนนะเป็นกล้องคู่หน้าที่เอาไว้จับสัญญาณนะมีรถมาจุดอับหรือว่ามีอะไรที่มันจะเป็นอันตรายนะเข้ามาใกล้ๆรถเนี่ยเขาก็จะแจ้งเตือนนะคะเป็นกล้องคู่หน้าเอาไว้จับสัญญาณนะคะว่ามีอะไรมาจักรยานคุณขับไปข้างทางเนี่ยมีกิ่งไม้กำลังจะโดนรถเนี่ยนะถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยเบรกอัตโนมัตินะคะเบรกให้เลยนะเพราะงั้นนะอยากได้ความปลอดภัยนะขั้นเทพก็ต้องมารับเป็นตัวนี้แหละนะคะตัวที่มีกล้องคู่หน้านะคะก็คือเป็นตัว ADAS เราเรียกว่า ADAS นะคะชาวอีซูซุของเราเรียกว่า ADAS นะอันนี้ก็คือเบาะหนังภายในของเขานะคะ 2.2 ก็ภายในหน้าตาอย่างนี้นะคะตัวนี้เป็นรถเกียร์ออโต้นะคะสำหรับคันนี้เป็น6 speed นะทุกคนนะถ้า 2002 จะเป็น8 speed แล้วนะคะแต่ระบบนี้มีเหมือนกันทุกอย่างเลยนะคะหน้าจอนะติดตั้งให้แบบนี้เป็นหน้าจอแสดงผล9นิ้วนะคะแอร์นะคะเป็นแอร์ออโต้นะคะตัวนี้แบบ piano black นะจ๊ะตัวนี้เห็นหน้าตาเขาหรูๆอย่างนี้นะคะใช้งานง่ายใช้งานเหมือนรถกระบะทั่วไปเลยนะต้องซื้อไปใช้นะถึงจะรู้ว่ามันง่ายเหมือนที่แพรพูดหรือเปล่านะคะตัวนี้ก็มีฮีเตอร์นะคะเวลาหน้าหนาวเนี่ยบอกได้เลยราคาที่ขับรถ MU-X นะคะจะไม่มีฝ้าติดในรถเลยจะไม่มีฝ้าทำให้คุณรำคาญใจเวลาขับรถเลยนะใครที่ขับรถ MU-X เนี่ยคือจะชอบนะขับแล้วจะชอบนะคะแพรบอกอย่างนี้แหละเพราะว่าแพรเองก็ใช้ MU-X อยู่นะ อันนี้นะคะเบาะหนังของเขาก็ยังเป็นเทคโนโลยี Coolmax นะคะถึงแม้ไม่มีสัญลักษณ์ก็ตามนะเทคโนโลยีที่ลดการสะสมความร้อนนะคะมีให้กับอีซูซุทุกคันนะตั้งแต่ตัวเกรด Z ขึ้นไปแล้วรถตัวไหนที่เป็นตัวเบาะหนังนะจะมีเทคโนโลยีนี้ติดให้นะและที่สำคัญเลยนะคะอีซูซุของเราอ่ะมีตัว กรองฝุ่น PM 2.5 ด้วยนะคะเพราะงั้นนะถ้าคุณอยู่ในห้องโดยสารของเราเนี่ยปลอดภัยจากฝุ่น PM 2.5 แน่นอนถ้าอยากนำเสนออีกหนึ่งตัวนะถ้าเป็นตัวเกรด Ultimate นะคะจะได้เบาะไฟฟ้านะทั้งผู้โดยสารแล้วก็ผู้ขับขี่ทั้งสองด้านนะถ้าเป็นตัว Elegant เนี่ยจะมีฝั่งผู้ขับขี่นะและอีซูซุของเรานะคะเบรกมือไฟฟ้าแบบนี้ติดมาให้ตั้งแต่ตัว Active แล้วนะ นี่นะคะมีเบรกมือไฟฟ้าเนี่ยติดให้แต่ตัว Active แล้วส่วน Push Start นะคะจะมีเริ่มตั้งแต่ตัว Elegant นะคะเนี่ยถ้าเป็นกุญแจแบบนี้จะเริ่มตั้งแต่ Elegant นะคะมี Push Start กดตรงนั้นนะคะถ้าเป็นตัว Active เนี่ยยังเป็นแบบบิดอยู่ตัวนั้นก็จะเน้นความประหยัดนะสำหรับคนที่ซื้อรถไปแต่งนะหรือว่าใครที่บอกว่าอยากจะได้7ที่นั่งพอไม่ต้องเอาความหรูเอาแค่ความสะดวกสบายเวลาเดินทางไปไหนกับครอบครัวก็พอแล้วเนี่ยก็เป็นตัว Active ได้นะคะถ้าเป็น Elegant ก็จะเพิ่มความหรูขึ้นมาหน่อยนะภายในจะเป็นเบาะหนัง Elegant ภายในเบาะหนังแบบนี้นะคะเหมือนกันได้เลยนะจะแตกต่างแค่ว่าตัว Elegant ไม่ใช่พวงมาลัยไฟฟ้านะคะแต่ถ้าเป็น Ultimate และ RS เนี่ยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าสำหรับข้างหลังนะก็จะมีตัวชาร์จแบตในรถนะคะก็มีให้นะ2ช่องแบบนี้นะเป็นท้าย C นะจ๊ะทุกคนนะแล้วก็คันนี้ก็อย่างแพรบอกแหละว่าเครื่อง 1,900 เนี่ยนอกจากจะได้ส่วนลดพิเศษสุดๆแล้วนะคะนี่นะแพรก็ยังดูแลในส่วนของ นี่พรม 6D นะคะพรมเข้ารูปทั้งคันให้กับลูกค้าด้วยนะอันนี้เป็นตอน2นะคะของตัว MU-X นะคะกว้างขวางมากๆนะถ้าคุณอยากจะรู้ว่ามันนั่งสบายจริงไหมนะเหมือนแพรพูดหรือเปล่านะมาซื้อ MU-X ไปใช้กันนะคะและตอน3นะคะก็อยู่ด้านหลังตรงนี้นะ เดี๋ยวแพรจะเปิดให้ดู นี่ อันนี้สำหรับเบาะนั่งตอน3สมัยก่อนนะคะตัวตั้งแต่สมัย Mu 7เนี่ยก็จะบอกให้ว่าข้างล่างตรงเนี้ยค่อนข้างที่จะตื้นนะคะแต่พอมาเป็นตัว MU-X เนี่ยข้างล่างตรงนี้ก็คือลึกลงไปเพราะงั้นก็บอกได้เลยว่าไม่ใช่แค่เป็นที่นั่งของเด็กอีกต่อไปแล้วนะคะสำหรับเบาะนั่งตอนที่3นะผู้ใหญ่อย่างแพรวนะคะหรือว่าอย่างใครที่สูงสัก180เนี่ยก็ยังนั่งได้สบายนะแพรว่านะ นั่งได้สบายๆนะคะเพราะงั้นนะคะบอกได้เลยว่าอเนกประสงค์แล้วก็ใช้งานได้คุ้มค่ามากๆแหละนะคะถ้าเป็นตัว MU-X ของพวกเรานะคะไม่เชื่อมาซื้อไปใช้ดูตัวถัดมานะคะแพรก็อยากจะนำเสนอนะคะฝาท้ายไฟฟ้านะอันนี้ก็คือพรม 6D ที่แถมให้ลูกค้านะข้างหลังก็มีติดอย่างนี้ด้วยนะคะเนี่ยถ้าเรา อันนี้คือวิธีการนำเบาะลงนะคะ ดึงปุ๊บพร้อมกับผลักไปข้างหน้าด้วยนะ นี่ อันนั้นก็คือ ต้องทำให้เห็นภาพว่าเฮ้ยมันสามารถนอนได้จริงๆนะนี่ นี่ค่ะนี่คือพับราบเรียบอย่างนี้นะไปเลยนะเพราะงั้นนะคุณสามารถนอนในรถได้เลยนะคะไปเที่ยวต่างจังหวัดนะอาจจะไม่จำเป็นต้องได้ไปพักที่โรงแรมแล้วก็ได้นะคะเราสามารถนอนบนรถ Isuzu Mu-X ของเราตรงนี้ได้เลยหรือว่าคุณจะไปแคมปิ้งนะคะคุณสามารถพักในนี้ได้เลยนะคะไม่จำเป็นจะต้องไป มีค่าใช้จ่ายในส่วนของที่พักนะคะเราอาจจะนอนในรถอย่างนี้ได้เลยนะเราเคยจัดแคมปิ้งกันนะคะด้วยการนำรถ Mu-X นี่แหละนะคะพาลูกค้านะแรลลี่แล้วลูกค้าก็นอนในรถนะนี่นะสำหรับตัวนี้ก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะคะฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ยจะมีให้ตั้งแต่ตัว Elegant ตัวกลางเลยนะทุกคนนะตัว Active ยังไม่มีนะตัวเริ่มต้นนะคะของเราเนี่ยเรียกว่า Step Sensor นะคะของเจ้าอื่นอาจจะเป็นการใช้เท้าสอดไปข้างล่างใต้รถแต่ของเราไม่ใช่แค่เดินเข้าเดินออกเนี่ยมันก็สามารถเปิดประตูได้แล้วนะสำหรับคนที่ขนของเยอะๆมาหอบข้าวหอบของเยอะๆเนี่ยนะคุณไม่จำเป็นจะต้องยกขาขึ้นให้มันเหนื่อยนะคะคุณแค่เดินเข้าเดินออกคุณก็สามารถเปิดได้แล้วแล้วก็อีกวิธีนะคะวิธีการเปิดปิดก็จะเป็นอาจจะใช้ปุ่มนี้ก็ได้นะทุกคนนะอันนี้คือปิดนะคะเพราะว่าแพรเปิดไปแล้วนะ นี่ อันนี้คือปิดนะคะแพรจะลองเปิดให้ดูนะ ปุ่มเปิดก็ตรงนี้ นี่นะคะนี่อยู่ตรง ปุ๊บ เราจะเปิดไฟฟ้าอย่างนี้ก็ต่อเมื่อรถเราถูกปลดล็อกแล้วนะคะถ้ารถเราไม่ได้ปลดล็อกเราจะมากดเปิดไม่ได้นะรถจะต้องถูกปลดล็อกแล้วเรียบร้อยนะคะมันถึงจะเปิดฝาท้ายอย่างนี้ได้เนี่ยตอนนี้มีตั้งแต่ตัว Elegant แล้วนะทุกคนนะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะสำหรับคนที่ออก MU-X ไปไม่ว่าคุณจะออก MU-X จากที่ไหนก็ตามตัวนี้คือที่อยู่ของเครื่องมือแม่แรงนะคะนี่ดึงนี่ออกเลยนะไม่ต้องกลัวพังนะคะ ดึงได้เลยนี่ เครื่องมือแม่แรงอยู่ตรงนี้ นี่นะไม่ว่าคุณจะออกรถที่ไหนในประเทศไทยนะคะมันจะอยู่ตรงนี้ข้างหลังนะคะก็มีเซ็นเซอร์นะนี่เซ็นเซอร์1 2 3 4 5 6 จุดนะคะสำหรับเซ็นเซอร์ด้านหลังด้านหน้า4จุดนะคะ เท่นะตัวเนี้ยจะบอกได้เลยว่าสวยมากๆเลยนะคะอัลติเมทนะคะคือครบครันแล้วนะคะมีพวงมาลัยไฟฟ้าให้เรียบร้อยเซ็นเซอร์ติดมาให้เรียบร้อยนะคะ แต่งก็ดูเท่นะแปลว่านะอย่างสปอยเลอร์เนี่ยก็มีอย่างนี้ออกมาแล้วเนี่ยค่ะก็มีมาจากโรงงานนะเนี่ยใครก็อยากจะเพิ่มตรงนี้ก็เพิ่มได้นะคะใส่สปอยเลอร์เพิ่มได้ข้างล่างนะคะบางคนก็ใส่สเกิร์ตเพิ่มนะแต่จริงๆแล้วเขาก็มาจากโรงงานนะคะติดมาอย่างนี้แล้วนะทุกคนนะเนี่ย เท่เนี่ยนะขาวดำนะคะตัดกันเท่มากๆเลยนะถ้าใครนะคะได้มาเห็นรถตัวจริงอ่ะจะชอบมากกว่าที่แพรพูดในนี้อีกนะคะและที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือสติกเกอร์ครอบครัวแพรวอีซูซุลำปางนะเพราะว่าแพรให้ความสำคัญมากกว่าการติดต่อสื่อสารลูกค้าของแพรจะต้องติดต่อแพรได้ตลอดเวลาหากเขานำรถไปใช้ที่ไหนแล้วเขามีปัญหาถ้าเขาเห็นแล้วนะสำหรับคนที่เป็นเซลล์ไม่ว่าจะเซลล์อะไรก็ตามนะคะ ติดต่อไม่ได้เวลามีปัญหา อันนี้สำคัญมากๆเลยนะเพราะงั้นนะแพรให้ค่ามากๆสำหรับเรื่องนี้ถ้าคุณให้ค่าเรื่องนี้นะคุณเลือกแพรแล้วรับรองว่าคุณจะไม่ผิดหวังและไม่เสียใจแน่นอน ถ้าเป็นตัว Elegant กับตัว Ultimate อาจจะมีปุ่มเปิดปิดตรงนี้ด้วยนะ แค่คุณเอากุญแจใส่ในกระเป๋าไว้นะกระเป๋ากางเกง หรือว่ากระเป๋าถ้าเป็นสำหรับผู้หญิงก็เป็นกระเป๋าใช้งานนั่นแหละนะคะ ก็สามารถปลดล็อกหรือล็อกตรงนี้ได้เลยนะพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะทุกคนนะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำตะเข็บขาวนะคะ ซ้ายมือควบคุมเครื่องเสียงนะ ขวามือควบคุมความเร็วเป็น cruise control ให้นะตัวนี้นะคะ ตัวนี้มีระบบเบรกอัตโนมัตินะคะ เพราะว่าเขาเป็น Ultimate นะคะ มี ADAS ตรงนี้เบรกให้อัตโนมัติเลี้ยวขวามีรถสวนมาแบบที่เราไม่รู้ตัวเบรกให้อัตโนมัตินะคะ เจ๋งไหมเจ๋งไหมอีซูซุเราเจ๋งนะ นี่ อีซูซุของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ตาม MU-X เนี่ยจะไม่มีที่เปิดฝาถังน้ำมันนะ ปกติแล้วรถกระบะจะมีที่เปิดฝาถังน้ำมันตรงนี้แต่ว่า MU-X ไม่มีนะคะ แค่คุณปลดล็อกตรงนี้ปุ๊บ นี่ปั๊บตรงนี้นะคะ เด็กปั๊มเขาก็จะไปกดถังน้ำมันนะคะ มันก็จะเด้งออกแล้วเหมือนรถยุโรปนะ เพราะงั้นอย่าไปพยายามหาที่เปิดฝาถังน้ำมันนะคะ ทั้งผู้ที่ออกรถใหม่แล้วก็ทั้งผู้ที่ยืมเข้าไปใช้ นะคะนะแล้วก็รถอีซูซุของเรานะคะ นี่ อันนี้เขาก็คุณสามารถปิดระบบ step sensor ได้นะ เดินเข้าเดินออกที่ว่าให้ฝาท้ายเปิดแล้วคุณก็ปิดได้นะคะ ตรงนี้ก็สามารถกดตรงนี้ได้นะ เปิดฝาท้ายนะคะ ก็กดตรงนี้ได้ด้วย หรือไปกดที่ท้ายรถอย่างแพรพาทำเมื่อกี้ก็ได้ หรือว่า step sensor เดินเข้าเดินออกก็ได้นะคะ ตัวนี้เป็นสัญลักษณ์ยูโร5นะคะ รถคันนี้ยูโร5นะ ปล่อยคาร์บอนน้อยมากๆนะคะ มีสัญลักษณ์ยูโร5แล้วก็อันนี้คือพัดลมห้องโดยสารนะ ตอนกลางนะ ก็เปิดพัดลมตรงนี้ให้เขานะ ถ้ามีคนนั่งข้างหลังเรานะ เนี่ยอีซูซุของเรานะคะ หรูมาก สวยมาก และถ้าคุณได้ขับอ่ะ คุณจะชอบมากๆ เหมือนที่แพรชอบนะ อันนี้ก็อยากให้ทุกคนมาทดลองขับดูนะคะ ว่ามันเป็นเหมือนแพรพูดจริงหรือเปล่านะ เวลาเดินทางไปไกลๆเนี่ย สะดวกสบายเหมือนที่แพรได้บอกไว้หรือเปล่านะ มาลองซื้อไปใช้กันดูนะคะ โดยเฉพาะช่วงนี้โปรโมชั่นพิเศษมากๆนะมีโปรโมชั่นดีๆให้กับลูกค้าเยอะเลย และสำหรับเจ้าของรถคันนี้นะคะ ก็คือน้องอนุพงศ์ น้องอนุพงศ์นะคะ รับรถกับแพรวนะคะ ผ่านการติดต่อจากแฟนของน้องอนุพงศ์แฟนของน้องอนุพงศ์เนี่ยเป็นคนอีสานคนบ้านเดียวกันนะคะถ้าเขามาบอกว่าแนะนำรถ MU-X หน่อยอยากจะได้7ที่นั่งสักคัน แต่ไม่รู้ว่าจะรับเป็นตัวไหนนะคะ แล้วก็พามาดูรถนะคะว่าเนี่ยมีรุ่นเนี้ยโปรโมชั่นพิเศษด้วย และแถมยังเป็นตัวท็อปด้วยสนใจไหม พี่เขานะคะ บอกว่าน้องอนุพงศ์เนี่ยกังวลมากว่าเฮ้ยตัวราคาสูงขนาดเนี้ยเราจะทำไฟแนนซ์อนุมัติเหรอ ไฟแนนซ์จะอนุมัติได้ง่ายๆเหรอนะคะน้องเขากังวลมากเลยนะอยากได้ตัวท็อปนี่แหละทั้งเขาแล้วก็ทั้งแฟนเขานะแต่กังวลว่าเราจะสามารถทำได้เหรอนะคะ แล้ววันนี้เขาก็ทำได้แล้วค่ะตัว Mu-X Ultimate ตัวท็อปเขาได้ไปวันพรุ่งนี้นะคะวันที่8 เมษายนเขาจะเข้ามารับรถนะจ๊ะอันนี้ก็จ่ายค่าตัวไว้เรียบร้อยแล้วตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้วนะคะจ่ายค่าตัวเรียบร้อยแล้วนะเหลือแค่มารับรถนะช่วงนั้นน่ะน้องเข้ามาจองนะในงานได้เคลือบแก้วฟรีไปเลยจ้าใครกำลังมองหารถใหม่ป้ายแดงแล้วส่วนลดเยอะๆจุกๆช่วยคุณนะในเรื่องของเงินดาวช่วยให้คุณสบายกระเป๋าไปเยอะเลยนะถ้าเข้ามาหากันนะคะว่ามันมีคันไหนรุ่นไหนบ้างนะคะหน้าตาก็เหมือนกันเดะเลยนะกับ2002ค่ะแต่ต่างแค่เครื่องยนต์แล้วก็8 สปีดใน2002แต่ตัวนี้6 สปีดเท่านั้นเองถ้าเป็นตัว Mu-X นะคะ นี่ และน้องอนุพงศ์นะคะมีอาชีพเป็นเกษตรกรสุดท้ายแล้วก็ทำกันได้ทำได้ง่ายๆสบายๆด้วยนะคะอยากรู้ว่ามันง่ายขนาดนั้นจริงๆเหรอก็ทักมาหากันได้ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับแฟนของน้องอนุพงศ์และน้องอนุพงศ์นะเพราะว่าเราไม่ได้รู้จักกันเลยนะคะแฟนของน้องเขาก็ได้ทักมาบอกว่าอยากจะได้รถ MU-X สักคันขอปรึกษาหน่อยว่ามีรุ่นไหนบ้างแล้วก็นัดเข้ามาหานะคะก็เจอกันเนี่ย3 วันหลังจากที่เราได้ทักหากันเนี่ยก็นัดเข้ามาดูรถนะคะแล้วก็ตัดสินใจเลือกเป็นตัว 1,900 คันนี้ออกไปก็ต้องขอบคุณมากๆเลยที่เลือกให้แพรวดูแลขอบคุณมากๆนะที่เลือกให้คนที่เราไม่เคยรู้จักกันนะแล้วเขาไม่ได้รับการแนะนำบอกต่อจากที่ไหนด้วยนะเห็นแพรวใน Facebook เห็นแพรวที่เพจนะคะแล้วก็ทักมาปรึกษา นะคะเขาก็บอกว่าเขาหาหลายคนคุยกันหลายคนนั่นแหละแต่ว่าสุดท้ายแล้วเลือกให้แพรวเข้าไปดูแลขอบคุณมากๆเลยนะคะและคันนี้นะคะราคาของเขามาที่ 1,556,000 บาท 1,556,000 บาทสำหรับตัวเครื่อง 1,900 Ultimate นะคะสำหรับตัวเครื่อง 2002 ปัจจุบันนี้ราคามาที่ 1,566,000 บาท 1,566,000 บาทนะคะสำหรับตัวเครื่อง 2.2 ใช้เงินออกรถนะเหมือนกันนะคะอยู่ที่ 89,000 89,000 คุณได้รถเท่ๆ7ที่นั่งแบบนี้นะเอาไปใช้เลย 89,000 นะคุณจะได้รถที่บอกได้เลยว่าใช้คุ้มค่ามากๆถ้าคุณเอาไปใช้ในครอบครัวแฟนคุณจะรักแฟนคุณจะหลงครอบครัวคุณจะชอบครอบครัวคุณจะมีความสุขเมื่อครอบครัวคุณมีความสุขแล้วตัวคุณเองนั่นแหละที่จะมีความสุขในการใช้ชีวิตนะคะก็ฝากด้วยนะคะ 89,000 บาทสำหรับตัว Mu-X Ultimate ตัวท็อปของพวกเรารถไม่ให้คุณเลือกสีขาวมุกนะสีเทาสีบรอนซ์เงินสี ดำสีแดงนะคะ แล้วก็สีเทาใหม่นะคะ โอเคนะคะสำหรับคนนะที่กำลังมองหารถใหม่ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนในโลกใบนี้นะอยู่ต่างประเทศนะแล้วบอกว่าอีก 5 เดือน 6 เดือนข้างหน้า จะกลับมาไทย อยากจะดูข้อมูลเอาไว้ว่าทำยังไงถึงจะทำไฟแนนซ์ได้ง่าย ๆ นะบางคนนะคะ ออกรถกับแพลวเนี่ยนะจองกับแพลวไว้ 3 ปีก็มีบางคนนะจองไว้เป็นปีก็มีนะคะบางคนนะอยู่ที่ไทยนี่แหละจองกันไว้เป็นปีก็คุยกันมาตลอดนะคะ จนพร้อมแล้วเขาก็มารับรถกับแพลวคือแพลวจะบอกให้ว่าไม่ใช่แค่เรื่องการออกรถนะทุก ๆ เรื่องในชีวิตนะคะ ถ้าคุณนะมีเป้าหมายว่าคุณจะทำมัน คุณจะเอามาแล้วนะคุณต้องกล้าที่จะก้าวก้าวแรกก้าวแรกก็จะเป็นการจองไว้ได้แหละสำหรับคนที่อยากได้รถ ถ้าคุณกล้าจองแล้วหลังจากนั้นนะมันก็จะมีบางอย่างแหละที่จะทำให้คุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจมากขึ้น ที่จะทำให้คุณได้รถอย่างที่คุณอยากจะได้ ที่จะทำให้คุณนะได้เป้าหมายอย่างที่คุณตั้งใจเอาไว้นะถ้าคุณไม่กล้าก้าวแรกนะคะก้าว2ก้าว3ก็จะไม่มีมา จริงๆแล้วแพลมีอยู่หนึ่งเคสนะคะที่แพลจะเล่าให้ฟังนะ แต่เดี๋ยวนะคะรอเขารับรถก่อนนะคะ เดี๋ยวแพลจะทำคลิปอย่างเงี้ยนะคะมาเล่าให้ฟังว่า เคสเนี่ยเป็นเคสที่น่าประทับใจมากนะเป็นเคสที่แพลพูดได้เลยว่าไม่เคยขายรถให้เคสไหนที่เป็น case study แบบนี้ที่อยากจะมาเล่าให้ฟังมาก ๆ เลยว่าทำไมนะทำไมเขาถึงทำได้นะคะแล้วก็ทำไมที่ผ่านมาเขามีศักยภาพแล้วทำไมเขาถึงยังไม่ทำเพราะอะไรนะคะโอเคนะคะ อยากได้สวยๆแบบนี้ทักหากันได้เลยนะคะ 89,000 บาทเท่านั้น 89,000 บาทคุณได้รถใหม่7ที่นั่งแบบนี้นะเอาไปใช้ในครอบครัวเลยนะคะ อย่าบอกว่าคุณทำไม่ได้นะคะ อย่าบอกว่าคุณไม่มีปัญญา ไม่ว่าคุณจะผิดหวังจากที่ไหนมาจากใครหรืออะไรมาก็ตามอย่าบอกว่าคุณทำไม่ได้ถ้ายังไม่ได้คุยกับแพลวอีซูซุลำปางแพลเป็นเซลล์ออนไลน์ 100%ไม่รับลูกค้าหน้าร้านนะคะถ้าอยากจะแพลดูแลหรือว่าอยากจะปรึกษาการออกรถใหม่ป้ายแดงกับแพลก็สามารถทักหาแพลได้บนช่องทางออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook Google YouTube TikTok search เข้าไปว่าแพลวอีซูซุลำปางหรือว่าอีซูซุลำปางนะคะแล้วคุณจะเจอเซลล์คนนี้อยู่บนนั้นนะแพลเป็นเซลล์ที่ลูกค้าเก่ากลับมาซื้อซ้ำและลูกค้าบอกต่อมากที่สุดในจังหวัดลำปางทำไมพวกเขาถึงกลับมาให้แพลดูแลแล้วดูแลอีกทำไมพวกเขาถึงบอกต่อให้คนที่เขารู้จักและคนที่เขาไม่รู้จักให้มารับรถกับแพลวถ้าหาแพลวแล้วคุณจะรู้ อย่าลืมนะคิดถึงอีซูซุต้องแพลวเด็ดทุกคันดันทุกเคสแพลวไม่เน้นขายแต่แพลวเน้นดูแลหลังการขาย ถ้าหากว่าคุณให้ค่าสิ่งนั้น คุณเลือกแพลวแล้ว รับรองว่าคุณจะไม่ผิดหวังและไม่เสียใจแน่นอน เชื่อแพลวใช้อีซูซุดี